เฮ้ยอะไรอะ
อ่า
ไหนอะ
ไหน
อ่าอ่าได้แล้วครับอืมอ่
อ่า ดูครับดูดูดู
อ่ะ
อ๋อ
า
ดีไซน์เท่มากเลยนะครับ
มันก็เหมือน
อ่าครับ
เนี่ย
แหวนธรรมดาแหละคุณ
แล้วแหวนเท่ๆวงนี้คือแหวนของสลามันเดอร์
โอ้ย
และแหวนแบบนี้ก็ต้องเหมาะกับไอจังนางงามที่หนึ่งของเรา
นั่นเองแหละครับ ครับอ่า
อ๋อ
และนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
อ่า
อ่า
อืม
มาเชิญเลยนะครับ
สวมให้คุณเลยนะครับคุณ
อ่า
โอ้จะใส่ได้ไหมนะ
นางงาม
อ่านะครับ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
อ่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ยแหมจำภาษา
เออ
คิดว่าน่าจะโอเค
ไทยกลับมาด้วยนะครับเนี่ย
เออใช่
เออชอบมากเลยอ่ะจะใส่ได้ไหมนะเอ๊ะใส่ได้ไหมอืม
โอเค เอาลองใส่ดู โอ้เข้ากันได้พอดีเลยครับ
โอ้
อืม
เอ๊ะเป็นแบบผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยจะโอเคไหมนะใส่แบบนี้
อื
ไม่
อืม
ม
ยังไงมันก็สวยดีนะแต่ว่าเหมือนจะหนัก
ใช่
จริงจริงผมว่าเข้ากันสุดๆเลยนะ
กว่า ใช่
อืมสวยมากสวยครับ
สวยดีมากเลยอ่ะ
ใช่ครับเห็นด้วยครับแน่นอนว่าตอนนี้มันจะเป็นประกายอยู่นะครับแต่อึดใจเดียวมันจะยิ่งประกายออกมามากกว่านี้อีกนะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อเห
ฮะ
นั่นสินะ
รอ
ต่อไปจะขัดล้างให้เงางามจนเข้ากับไอจังขึ้นไปอีกก็เป็นได้นะเลยหรือเปล่า
โอ้ดี
อ๋อ
อ่
ดีดี
อ๋อครับครับครับระหว่างที่จะ
า
เออ
ขัดล้างมันเนี่ยเรามาดื่มชากันก่อนดีกว่านะครับ
อืม ใช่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 
อ๋อครับ
อ่าเอ๊ะ
อ่า
อ้าว
เจ้ากานี่มันรั่วนี่นะ
อ่
กา
อ้าว
า
รั่วฮะ
โอ้
<laughs> หันหัน
ระหว่างนี้เรามาค่อยๆดื่มชาแล้วก็มาขัดล้างแหวนนี่กัน
อ๋อ
อ่านั่น
ดีกว่านะ
โอ้ดีจังเลยชอบชาสมุนไพร
สินะครับ
อืม
จังเลยแถมดีต่อสุขภาพด้วยอ่ะนะโอ้
อืม อืมอืม
เสียงคุณนี่ห้าวจริงๆเลย
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณ
เออขอโทษนะครับขอแหวนแป๊บหนึ่งนะฮารุนะจะเอาไปขัดล้างใช่ไหมฮะ
อ๋อ ฮะอ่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 ะ เอาไปเลย
แล้วเอามาไว้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันแล้วก็เอาน้ำร้อนๆมาขัดล้างคงจะทำให้แหวนงามมาก
เออ
โอ้
ขึ้นนะครับ
เออนั่นสินะคงจะเปล่งประกายขึ้นมาที
เหรอ ฮะ
งั้นขอโทษทีนะครับผมจะเทน้ำร้อนลงไปแล้วนะครับจะ
เดียวละอืม อ่า
อืมค่ะ
เทแล้วนะครับ
อ่าเทเลยครับ
เทเลย
เทเลยนะฮะ
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
อิโนโมโตะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
วาย
ว้าว
เอ๊ะเอ๊ะอ้าวอ้าวอ้าวนั่นแหวน
อ้าว แหวน
แหวนละลาย
อะไรอ่ะ
โอ
เออพอเทน้ำร้อนลงไปแล้วละลายหายไปเลยครับ
้ ฮะ
อ้าว
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ย
นั่นน่ะสิอะไรกันเนี่ย
โอ้ จริงด้วยอ่ะ
นี่แหละครับเรื่องมหัศจรรย์ของฮอลัสล่ะครับแหวนสลามันเดอร์นั่นเอง
โอ้โอ้ตะกี้มันยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
อืมใช่
มันยังแข็งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
และไอจังตอนนี้ตกใจเสียงแมนมากๆเลยนะรู้เปล่า
โอ้ ยไม่เอานะ
<laughs> อย่าห้าว
โอ้ยตัดออกอะตัดออกไม่เอาตรงนั้นน่ะ
บีบเสียงหน่อย เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นสาวประเภทสองแหมลุง
แม่
ฮะ
เต่าไหก็ไปแซวเธอ
เอ๊ะ
แม่
ได้
โอ้หน้าตีจริงเลย
ฉันก็พูดไปงั้นนะลูกหลานไม่คิดอะไรหรอก
แล้ว
ลูกหลาน
อืม
นี่แล้วทำไมเจ้านี่มันถึงละลายอ่ะ
นะ ถึงแม้ว่าแหวนนี้จะเป็นโลหะแต่พอโดนน้ำร้อนมันกลับละลายเป็นเพราะอะไร
งั้นพวกเรามาเปิดเผยตัวจริงของเจ้าแหวนแห่งสลามันเดอร์กันล่ะครับ
ได้
ความลับ
อ๋อ
มันก็อยู่ที่จุดหลอมเหลวนั่นเองล่ะครับ
ขอโทษนะลุงเต่าไหไอ้หลอมเหลวนี่มันเหมือนกับละลายไหมฮะ
ครับ ก็ได้ครับแต่เราเป็นรายการวิทยาศาสตร์นะครับใช้คำว่าหลอมเหลวจะดีกว่านะ
โอ้
อ๋อ
ครับ
สักอันเถอะ
แหละครับ
และเท่กว่ากันเยอะเลยนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ครับ
โอ้ฮะ
จุดหลอมเหลวที่ว่านั้นก็คือระดับอุณหภูมิที่ของมันจะละลายนั่นเองนะครับจะพูดแบบหลักการก็คืออุณหภูมิที่ของแข็งเปลี่ยนไปของเหลวนั่นเอง
โอ้ เหรอคะ อืม
อ๋อ
โดยปกติแล้วแหวนจะทำจากโลหะเช่นเงินที่จุดหลอมเหลวที่
อ๋อนะ
เก้าร้อยหกสิบเอ็ดองศาเซลเซียส
โอ
โอ
้
อ๋อ
้
ทองก็มากถึง หนึ่งพันหกสิบสี่ องศา แต่เจ้าแหวนนี่ทำจากโลหะที่จุดหลอมเหลวต่ำมาก
ทั้งที่เป็นโลหะเนี่ย
ก็อยู่ที่
งั้นเจ้า
นะ
หกสิบองศาเท่านั้นเองนะครับ
ชาเนี้ยก็คงองศาพอกันเลยอะเนาะ
โอ้โหนะใช่ฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าเนี่ยนะเขาเรียกกันว่าโลหะจุดหลอมเหลวต่ำไง
ใช่ไหมะ
ฮะ
อ่า
โลหะจุด
โอ้
โลหะจุดหลอมเหลว
หลอมเหลวต่ำเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดไปอีกทีดิ
ต่ำ อ่ะ โลหะ
โลหะ
โลหะจุดหลอมเหลวต่ำ
จุดหลอมเหลวต่ำ
โอเคดีมากนะ
แล้วต่ำเนี้ยจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
คุณเต่าไหครับ
อ่าไอจังไม่ได้นอกเรื่องใช่ไหมเนี่ยฮะฮะ
ถามได้ว่าจริง
เหมือนเหมือนข้าวเปล่านะ
คือโลหะจุดหลอมเหลวต่ำที่ว่าคือการนำเอาโลหะหลายชนิดมาผสมให้เป็นสัดส่วนเหมาะสมต่อการใช้งานหรือผสมให้จุดหลอมเหลวปรับตามการใช้งานและโลหะชนิดนี้ผสมโดยโลหะสามอย่างคือสเตนนัมบิสมัท
อ๋อ อ๋อ
อินเดียม อันนี้เป็นการผสมของโลหะสามชนิดนี้
อ๋ออ๋อที่จริงนะครับผมมีการทดลองอีกสักอันอยากจะลองดูนะครับ
อ๋อ
เอา
ผม
อ่า
จัดมาเลย
ขออนุญาตนะครับ
อ่าเชิญครับ
อ่า
เมจัง
เมจังเหรอ
เอ๊ะ
มาแล้วคร
โอั
บ
เมจัง้อุ้ยน่ารัก
นี่
อะไรอะก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีอย่างนี้บ้างเลยอะฮะ
จังเลย
นี่รอออดิชั่นจากคนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเชียวนะครับเนี่ย
อันนี้ค่ะ
โอ้
อ๋อสุดยอด
อ่า
ก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีอย่างนี้
เลยอ่ะ
แหมหนูเมเนี่ยเป็นผู้
เลยอ่ะ
อ๋อ
ช่วยของตำหนักเราจากนี้ต่อไปแล้วจะไปเป็นคนช่วยไขปริศนาต่างๆของเราด้วย
ครับ น่าจะมานั่งอยู่กับเราเรื่อยๆเลยนะครับ
โอ้โหสวยใสเออขอลองถือหน่อย
โอ้แข็งเนาะ เนี่ย
อ่ะลองหาที่แข็งๆตีดูดิ
นะ ไหน อืม
ลองลองตี
อ่ะอ่ะอ่ะตี
ครับ
อยากขอ
ตรงโต๊ะ
โอ้ดูสิ
ถือหน่อยอะครับโอ้ย
นี้น่าจะโอเค
อ่ะอ่ะ
ก็เหมือนโลหะธรรมดานะฮะ
เออ
เนี่ย
แข็งด้วย
เนี่ยเห็นไหม
ไหนลองตีตรงนี้สิ
เออ
ก็เหมือนโลหะ
อ่า
เนี่ยลองตีตรงเนี้ย
ธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเลย
ปกปก
ดูสิ
อืม
โอ้
เออเนี่ย
โอ้จะเป็น
อ่า
เออ
ไง
เป็นไง
ป๊อกป๊อกนะ
นะ
แล้วแล้วจะเป็นไงอะ
ฮะ
เอาละครับดูให้ดีนะครับเดี๋ยวจะลองเทน้ำร้อนลงไปนะครับ
เนี่ยฮะ
อ่า
ครับ
แล้วเราจะเอาแท่งโลหะนี้จุ่มลงไปในน้ำร้อนนะครับ
โอ้
อ่า
โอ้โห
เออแปลก
มี
จะ
เนาะ
ปฏิกิริยาไหม
เกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเป็นยังไงนะ
โอ้แปลกเนาะดูสิเป็นไร
อุ้ย
อ่า
มั้ง
เอ้าเฮ้ย
อ้าวนั่นนั่น
ไหนครับลูกเต๋าดู
โอ้โห
นั่นนั่น
ดูดูดูเฮ้ย
มันละลายแล้ว
อ่าเห็นไหม
อะไร
มันละลายเป็นหยดน้ำเลย
เห็นไหม
ใช่
นี่โห
อ่า
ใช่
ละลายใหญ่เลยครับ
แปลกอ่ะ
เยี่ยมมาก
เนี่ย
ดูสิ
เลย
เออ
นั่นน่ะ
โอ้
โอ้
สุด
โอ้แปลก
โหเหมือน
ยอดเลย
มากเลย
Terminator
อ่ะดูสิ
อ่ะ
ชัดๆเลยครับ
เนาะ
อ่าใช่แล้ว
เออ
ฮะ
Terminator
มัน
โอ้
สองไงล่ะอืม
แปรรูปได้ด้วย
เออดูสิ
อืมเห็นไหม เออแปลกใช่ไหมล่ะ
โอ้โหดูสิ
แปลก
นี่แหละ
สุดยอด
มากเลยสุดยอด
โลหะจุดหลอมเหลวต่ำละนี่ นี่คือลักษณะ
อ๋อนี่เอง
เนี่ยเหรอ
ของมันอ่า
แล้วที่เอละลายอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เออ
โอ
ต่อ
อ้าว
้ว้าว
แต่พอมันโดนอากาศแป๊บเดียวมันก็กลับมาแข็งเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ
โอ้
ครับเป็นโลหะที่น่าพิศวงจริงๆเลยนะครับอืม
โอ้
ฮะ
จริงๆแล้วเขาเอาไปทำอะไรหรอ
ตัวอย่างเช่นอะไรอะครับ
จริงๆก็ไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยครับเอาตัวอย่างสำคัญในชีวิตประจำวันเลยกันแล้วกันนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นเจ้าวาล์วแก๊สอันนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับมันเป็นส่วนประกอบสำคัญของวาล์วแก๊สครับเราสังเกตดีๆนะครับเห็นที่สีแตกต่างใช่ไหมครับนั่นละเจ้าโลหะจุดหลอมเหลวต่ำนี่เองนะครับ
เอ๊ะ
เมื่อเกิดเหตุผิดปกติ
อ๋อ
อืม
ที่อุณหภูมิตัวถังร้อนขึ้นเจ้าตัวนี้ล่ะครับมันจะกันไม่ให้ระเบิดเพราะถ้าหากว่าแก๊สร้อนจนอาจจะระเบิดจากข้างในเจ้าตัวนี้จะค่อยๆปล่อยแก๊สออกมาเพื่อกันการระเบิดนั่นเอง
อืม
โอ้อย่างนี้
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่
นี่เองอ่ะ
อย่างเงี้ยนะ
ถูกต้องตามนั้นเลย
ฮะ
โอ้
เอ๊ะ
เปียบ
เยี่ยมไปเลยเนาะ
คืออย่างตัวผมบวมขนาดนี้ผมจะใช้วาล์วแบบไหนดีครับ
เอ๊ะแล้วพี่จะติดเพื่ออะไรเหรอพี่ฮะติดทำไม
ตัวผมบวม คือมันบวมจนใกล้จะระเบิดอยู่แล้วอยากจะเอาลม
เออ
คงช่วยได้เยอะเลยเนาะ
ออก
ฮะ
อืม
ครับ
คงจะ
โอ
อืม
ใช้ได้ดี้ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยคุณเต่าไหครับ
อืม
ครับงั้นมาดูทางนี้เลยครับเจ้าโลหะที่ละลายเนี่ยเราสามารถเอาไปขึ้นรูปใหม่ได้ด้วยนะครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
อ๋อ
งั้นที่เราละลายไว้ผมจะลองเอามาขึ้นรูปดูใหม่นะครับ
ครับลองดูเลยครับ
เออ
โอเคนะครับ
ลองดูเลย
โอเค
ครับเชิญเลยครับ
มาเลยฮะโอ้โหนี่มันลงไปตามแม่พิมพ์แล้วอ่ะดูสินี่ไง
โอ้ โอ้
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไป
โอ้
ใส่ลงไปแล้ว
แล้ว
โอ้
ใส่
จ้าบสุดๆไปเลย
นี่นี่นี่อ้าวไอ้พวกที่เกินออกมานี่เอาไปทำตุ้มหูได้เลยนะเนี่ย
ว้าว
โอ้โห
<laughs> ดีไหมใครอยากได้บ้าง
นะขอหน่อย
เอาไปทำตุ้มหูดีไหม
นะนะ
น่าสนเนาะ
ทดสอบ
สวยดีเหมือนกันนะ